ไทยเหนือกว่าทุกมิติ โดรนคุมฟ้า เศรษฐกิจเขมรพังยับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือความจริงที่ทั่วโลกกำลังจับตา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ว่าไทยเหนือกว่าทุกมิติ โดรนคุมฟ้า เศรษฐกิจเขมรพังยับ แพ้ภัยตัวเองจนโลกเมิน นี่คือความจริง หรือเป็นเพียงวาทกรรมที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังประเด็นร้อนนี้ในทุกมิติ แบบที่ไม่มีใครเคยเล่ามาก่อนเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพของประเทศไทยในวันนี้ก่อนเลยครับ ที่กำลังสร้างความแข็งแกร่งทางยุทธศาสตร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดหาโดรนเพื่อภารกิจป้องกันอธิปไตยของเรา แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งและน่าภาคภูมิใจไปกว่านั้นก็คือ โดรนเหล่านี้ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งมาจากเงินบริจาคของภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ เงินจากประชาชนคนไทยธรรมดาธรรมดานี่แหละ ที่ร่วมใจกันสนับสนุนกองทัพ ภาพนี้มันสะท้อนอะไรได้มากกว่าแค่การมีอาวุธที่ทันสมัย แต่มันสะท้อนถึงพลังของความสามัคคี คือความตื่นตัวของคนในชาติอย่างแท้จริง ที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินเกิดของตัวเอง นี่คือพลังที่มาจากข้างใน พลังที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากความรักชาติล้วนๆเลยครับ ทีนี้เราลองตัดภาพสลับไปยังอีกฟากหนึ่งของพรมแดนดูบ้างครับ ที่นั่นเราจะเห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราจะเห็นช่องว่างทางเศรษฐกิจที่น่าตกใจ ข้อมูลล่าสุดชี้ให้เห็นว่ารายได้ต่อหัวของชาวกัมพูชาอยู่ที่เพียง สองพัน ถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ในขณะที่ของไทยเราแม้จะเจอวิกฤตอะไรมามากมาย ก็ยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ดอลลาร์ นั่นมันต่างกันเกือบ สาม เท่า ตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่มันคือรากฐานของความเหลื่อมล้ำที่มันไม่อาจจะมองข้ามไปได้เลย มันคือจุดเปราะบางที่ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังมิติอื่นๆ ทั้งความมั่นคง สังคม และที่สำคัญที่สุดก็คืออำนาจการต่อรองบนเวทีโลกนั่นเอง
แล้วความเปราะบางทางเศรษฐกิจที่ว่านี้มันนำไปสู่อะไรต่อ เรามาเจาะลึกกันต่อถึงเหตุการณ์สำคัญที่ผมเชื่อว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือการที่ท่านนายกฮุน มาเนตของกัมพูชาถึงกับต้องเดินทางไปร้องขอให้จีนช่วยเรียกร้องให้ประเทศไทยหลีกเลี่ยงการใช้กำลังทหารในการแก้ปัญหาชายแดน หลายคนอาจจะถามว่าแล้วมันแปลกตรงไหนการทูตก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอคำถามตัวใหญ่ๆเลยก็คือการเคลื่อนไหวนี้มันบ่งบอกถึงอะไรกันแน่นี่คือการแสดงออกถึงความอ่อนแอทางการทูตหรือเป็นการตัดสินใจที่มองข้ามผลกระทบระยะยาวต่อสถานะของตนเองในเวทีโลกไปแล้วกันแน่ ประเด็นนี้แหละครับที่มันนำเราไปสู่คำว่าแพ้ภัยตัวเองในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับการพึ่งพาอำนาจจากข้างนอกเพื่อมาแก้ปัญหาในบ้านตัวเองหรือกับเพื่อนบ้านมันอาจจะดูเหมือนเป็นทางลัดที่ง่ายและได้ผลเร็วแต่ในโลกแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันไม่มีอะไรฟรีครับมันมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอและราคานั้นก็คือการสูญเสียอำนาจต่อรองและอิสรภาพในการตัดสินใจของตัวเองในอนาคตยังไงล่ะครับเมื่อคุณต้องพึ่งพาจมูกคนอื่นหายใจคุณก็ไม่อาจจะกำหนดทิศทางลมของตัวเองได้อีกต่อไป มันเป็นสัจธรรมที่น่ากลัวมาก และนี่แหละครับ คือที่มาของคำว่าโลกเมิน เมื่อประเทศหนึ่งต้องวิ่งไปหาผู้เล่นภายนอก ให้เข้ามาแทรกแซงในประเด็นทวิภาคี หรือก็คือประเด็นที่คุยกันแค่สองประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประชาคมโลกก็จะมองว่าอ้าวประเทศนี้ขาดศักยภาพในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองนี่นะ ความน่าเชื่อถือมันก็ลดลง สถานะบนเวทีโลกมันก็สั่นคลอน สุดท้ายเมื่อเกิดปัญหาครั้งต่อไป ใครจะอยากเข้ามาเจรจาด้วยอย่างเท่าเทียม ในเมื่อพวกเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องวิ่งไปหาพี่ใหญ่ให้มาช่วยตัดสินใจอยู่ดี มันคือการลดทอนคุณค่าและศักดิ์ศรีของประเทศตัวเองโดยไม่รู้ตัว
จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม การแพ้ภัยตัวเองที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการพ่ายแพ้ทางทหาร หรือเศรษฐกิจในระยะสั้นๆ เท่านั้น แต่ราคาที่ต้องจ่ายที่แท้จริง และน่ากลัวที่สุด มันคือการสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตยในเชิงการทูตและการพึ่งพาที่ดูเหมือนจะช่วยได้ในวันนี้ อาจจะกลายเป็นภาระที่ติดตัวไปตลอดกาล ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ในขณะที่ประเทศไทยกำลังแสดงให้โลกเห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเอง แสดงให้เห็นถึงพลังของประชาชนในการลุกขึ้นมารักษาอธิปไตย กัมพูชากลับกำลังเดินสวนทาง เลือกเส้นทางของการพึ่งพิง ซึ่งมันอาจจะส่งผลให้ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเรา ยุ่งยากและซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะอะไรล่ะเหรอครับ เพราะมันทำให้ปัญหาชายแดนที่ควรจะเป็นเรื่องของสองประเทศ ที่ควรจะเจรจากันด้วยเหตุด้วยผล กลายเป็นเกมระหว่างมหาอำนาจไปโดยปริยาย และเมื่อเกมมันใหญ่ขึ้น ตัวละครที่เล็กกว่า ก็มักจะกลายเป็นแค่เบี้ยบนกระดาน ที่มหาอำนาจเขาใช้เดินเกมเท่านั้นเอง นี่คือบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เราเห็นเลยครับว่าอำนาจที่แท้จริงของชาติ บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ขนาดเศรษฐกิจทั้งหมด หรือจำนวนกองทัพที่ใหญ่โต แต่อำนาจที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มันอยู่ที่ความสามารถในการยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง และพลังของประชาชนที่พร้อมจะสนับสนุนชาติในยามที่ต้องการต่างหากล่ะครับ สุดท้ายแล้วความแตกต่างเชิงนโยบาย และผลลัพธ์ที่ปรากฏอย่างชัดเจนนี้ มันกำลังจะส่งผลต่ออนาคตของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน การเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันนี้ จะส่งผลต่อสถานะของแต่ละประเทศในระยะยาวอย่างไร เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไป ผมอยากจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ขบคิดกันครับว่า คุณคิดว่าการพึ่งพาอำนาจภายนอกในประเด็นอ่อนไหวเช่นนี้ จะส่งผลต่ออนาคตของชาติในระยะยาวอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกับเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ